ครับก็สวัสดีเพื่อนๆชาวทุกท่านนะครับ เราก็มาชมคลิปปิดท้ายของวันนี้นะครับของช่วงเที่ยงนะครับ แล้วก็ทำพระนะครับเป็น น่าจะเป็นพิมพ์ตุ๊กตาเล็กนะครับของวัดพับนะครับ แต่ก็ไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นของวัดพับหรือเปล่านะครับแต่เนื้อนี้เนื้อสมเด็จนะครับเนื้อนี้นะครับ เก่าแก่งนะครับตรงนี้ครับลองขมิ้นแล้วนะครับ ลองขมิ้นเรียบร้อยแล้วผ่านนะครับไม่เปลี่ยนสีนะครับสำหรับองค์นี้นะครับ อ่าก็ขอฝากเพื่อนๆด้วยนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเข้ามาแล้วนะครับก็ขอฝากนะครับอ่าครับ อ่าเคยทำไปแล้วนะครับสำหรับคลิปอ่าองค์นี้นะครับ เพื่อนๆคอมเมนต์เข้ามานะครับว่าไม่น่าใช่นะครับ ก็ ต้องศึกษากันอีกต่อไปนะครับทุกคนอาจจะศึกษาไม่จบนะครับต้องศึกษาต่อไปอีกว่าเนื้อแบบไหนยังไงนะครับ สารอะไรบ้างนะครับ แต่ตรงนี้มีจุดดำจุดแดงนะครับ ต้องจับกล้องนะครับต้องจับกล้องซูมนะครับ ถึงจะรู้นะครับ จะซูมอีกทีหนึ่งครับกับกล้องอ่า ห้าร้อยเอ็กซ์ นะครับเดี๋ยวมีนะครับเดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ องค์นี้จะไม่เคยซูมนะครับเดี๋ยวจะซูมนะครับ ขอขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมนะครับขอขอบคุณเป็นอย่างสูงทีเดียวนะครับ หากต้องการสนใจนะครับ องค์ไหนนะครับ เรียบขึ้นคอนะครับก็ยินดีนะครับยินดีแบ่งปันนะครับ สอบถามกันมาได้นะครับ คุยกันนะครับ ไม่เช่าไปหาไม่เป็นไรนะครับก็มา ชมก่อนนะครับมา พูดคุยครับแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับ ที่บ้านนะครับ ก็ พระเก่าก็จะมีรอย ยุบย่นนะครับแยกนะครับ เป็นธรรมชาติของพระอยู่แล้วนะครับ ไม่มีใครทำได้นะครับอันนี้นะครับนี่ นี่นะครับรอยรอยเล็บสะกิดออกนะครับจากเบ้านะครับ จับกล้องดีๆนะครับจะมีนะครับ เนื้อจุดดำจุดแดงนะครับ ให้เพื่อนๆได้เห็นกันนะครับ ก็เช่นเคยครับ ปิดท้ายด้วยคลิปนี้นะครับแต่ก็จะไม่ทำคลิปยาวนะครับ ทำเป็นคลิปสั้นๆนะครับ เนื้อก็สวยครับตรงนี้นะครับ เนื้อไม่เกเลยนะครับ ครับ ก็ คงจะฝากเพื่อนๆไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่นะครับคลิปต่อไปนะครับ นี่ก็ช่วงเวลาต่อไปนะครับสำหรับช่วงเที่ยงนี้นะครับก็คงจะปิดท้ายด้วยคลิปนี้นะครับ ไว้พบกันใหม่นะครับคลิป ต่อไปนะครับช่วงเวลาต่อไปนะครับคลิปนี้ ปิดท้ายไว้ในช่วงนี้นะครับ ก็ พบกันใหม่นะครับคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ